โอเคครับ มาพบกันนะครับ เวลา 7 โมงเช้ากับ Thermodynamics 101 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเฉลยของเมื่อวานกันก่อนนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานผมลองให้ไปหาเนาะ มันก็จะอยู่ที่ ประมาณ 40% นะครับ ไม่รู้ว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็ลองเช็คดูได้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับวันนี้เราจะมาหา Mass Flow Rate กันนะครับ Mass Flow Rate ของ Steam ตัวนี้ หน่วย Mass Flow Rate เป็นอะไรครับ ก็คือกิโลกรัม per sec ใช่ไหมครับ Mass Flow Rate สัญลักษณ์ก็คือ m dot ครับผม ทีนี้เราจะหา m dot ได้ยังไงนะครับ วิธีการหาก็ไม่ได้ยากมากนะครับ เขาบอกว่า consider อ่ะ210 เมกะวัตต์ steam power plant นะครับ ไอ้210 เมกะวัตต์เนี่ยคืออะไรครับ ไอ้ตรงเนี้ยครับ มันบอกเป็นในๆว่ามันคือ W net นะครับ ตัวใหญ่เนาะ เรามาแกะไอ้ตรงคำว่าเมกะวัตต์ก่อนนะครับ เมกะคือ 10กำลัง6เนาะ ผมจะแปลงมันเป็น 10กำลัง3กิโลวัตต์ใช่ไหม เรารู้ว่าไอ้กิโลวัตต์คืออะไรครับ กิโลวัตต์ก็คือ จูล per sec ถูกไหมครับ จูล per sec ตรงนี้แหละ ตัวที่เราต้องใช้นะครับ โอเค เลื่อนมา อันนี้ผมก็เขียนมาแล้วแหละ ตั้งแต่แรกนะครับขอแปลงนิดนึงก็เท่ากับ 210 นะครับ คูณ 10กำลัง3ก็คือเติม0ไป3ตัวนะครับครบอย่างครบแล้วนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เป็นกิโล จูล per sec นะครับ นี่ แล้วผมคำนวณ Q net ออกมาแล้วนะครับ ก็ที่ให้ทุกพวกเราไปหาเมื่อวานนะครับ ทีนี้ m dot เนี่ย มันก็จะเท่ากับ w dot นะครับ net หาร w net นะครับ อ้าวแล้วรู้ได้ไงอ่ะ คือตรงนี้นะครับ ก็ใช้การสังเกตนะครับผม ดูหน่วยนะครับทุกคนดูหน่วยนะ ตรงนี้เป็นหน่วยกิโลจูลต่อวินาทีใช่ไหมครับ แต่ข้างล่างเนี่ยเป็นหน่วยอะไรครับ เป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมใช่ไหม ตรงนี้นะครับกิโลจูลมันก็จะตัดกันไปนะครับ แล้วก็กิโลกรัมเนี่ยเป็นเศษส่วนซ้อนก็จะเด้งขึ้นไปข้างบน เพราะฉะนั้นหน่วยมันก็จะเหลือเป็นกิโลกรัม per sec นะครับ ซึ่งก็คือค่า m dot ของเรานั่นเองเนาะ ถ้าลองคำนวณออกมานะครับ ก็ คาดว่าน่าจะได้ประมาณ 0.64 นะครับ ประมาณนะครับ 0.64 กิโลกรัม per sec นะครับ อันนี้เลขไม่เยอะเนาะ ผมก็กดเครื่องคิดเลขให้เลยนะครับ ก็ สำหรับข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวพบกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนละ ผมจะเอา โจทย์นะครับในเรื่องของ Vapor Compression Cycle มาแล้วนะครับ ก็ Thermodynamic เราก็เข้ามาสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ